ก็สวัสดีนะครับสำหรับสายนักพนันทุกคนนะครับผม เมื่อคืนนี้นะครับใน live stream นะฮะ พวกเราก็ได้พนันกันไว้เรียบร้อยนะครับ ว่าทีมฝั่งซ้ายเนี่ย จะเป็นฝ่ายชนะนะครับและแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับอย่างที่ผม ได้ทำนายเอาไว้นะครับได้วิเคราะห์เอาไว้ดีกว่า วิเคราะห์เอาไว้ว่า ทีมฝั่งเรานะฮะ มันจะเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวเราพามาดูก่อนนะครับอันดับแรกเลยก็คือด้วยความที่ว่า speed ของตัวนี้นะครับค่อนข้างสูงบวกกับมิตามะเนี่ย มันจะทำให้ speed ของฝั่งเราเนี่ยบางตัวหรืออาจจะทุกตัวมีโอกาสลดลงแล้วตำแหน่งตัวละครน่าจะเปลี่ยนไปนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มี skill ของตัวละครอีกฝั่งหนึ่งมาก่อนนะครับ combo ของทีมนี้ก็จะประมาณว่าพ่องูมาถึงก็จะ skill คาราสุก็จะ skill นะครับ แล้วก็คางูยะก็จะ skill ต่อจะทำให้ใช้ได้ skill ได้อีก2รอบนะครับเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเปิดมาจะมีไฟ5ไฟใช่ไหมโดยประมาณ พ่องูใช้ไป3ไฟจะเหลือ2ไฟคาราสุจะใช้อีก3ไฟซึ่งมันเหลือ2ไฟก็จะใช้ความสามารถของคางูไปนะครับแล้วคางูพอถึง turn ตัวเองเนี่ยด้วยความที่ความสามารถใช้ไปแล้วมันก็จะรี skill นะครับแล้วก็ทำให้อีก2ตัวข้างหลังเนี่ยใช้ skill damage ได้ต่ออันนี้คือสิ่งที่คิดไว้ แต่ความเป็นจริงนะครับ พ่องูใช้ skill 3ปุ๊บคาราสุมีโอกาสที่จะเกิดยักษ์แดงแล้วใช้ skill อีกรอบทำให้ skill หมดไปคางูยะก็จะไม่มีไฟใช้ในการรี skill อีก2ตัวก็จะตีธรรมดาไป นะครับอันนี้คือโอกาสที่2ที่จะเกิดขึ้นแต่ก็ยังมีความเปลี่ยนไปเขาเรียกว่าความเปลี่ยนไปโดยที่ว่า skill นี้นะครับ มันไม่รู้ว่ามันจะไปลด speed ให้ตัวไหนได้บ้างหรือว่าลดทุกตัว เพราะงั้นเนี่ย การเปลี่ยนไปของทีมนี้นะครับลำดับตัวทุกอย่างเนี่ยมันก็มีโอกาสจะเปลี่ยนไปนะครับมีโอกาสที่คาราสุจะแซงพ่องูก็ได้ นะครับหรือว่าตัวอื่นจะแซงขึ้นมาก็ได้เพราะงั้นเนี่ย ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ skill ของฝั่งนั้นเลยแต่หลักๆก็คือใดๆก็ตาม นะครับถ้า2ตัวแรกได้เล่นก่อนมีตัวใดตัวหนึ่งได้เล่นก่อน คางูยะก็จะได้รี skill นะครับที่ไม่ใช่คาราสุนะ แล้วก็เกิดยักษ์แดง <laughs> นะฮะ แปลว่าอย่างแรกเลย ต้องมีตัวละครที่ได้ใช้ skill 2 skill แล้วก็เป็น turn ของคางู นะครับ แล้วก็ไม่ใช่คาราสุที่เกิดยักษ์แดงด้วย จะทำให้เราได้ใช้ combo แบบว่า skill ทุกตัวเลยนะครับก็จะแรงมากๆส่วนฝั่งนี้เนี่ยตัวละครค่อนข้างจะครบนะครับมี skill CC มี damage ทางอ้อมมี damage โดยตรง ส่วนตัว damage เนี่ยก็มีโล่ป้องกันด้วยมีตัว heal มีตัวไฟ นะครับ มีเกือบทุกอย่างนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ทีมเซตเนี่ยจะเริ่มเก่งหลังจากที่ผ่านไปสัก turn 2 turn ก่อนนะครับ มันจะเริ่มเซตตัวได้ แต่ผมมาลงทุนลงที่ฝั่งนี้เพราะว่าฝั่งนี้เนี่ย มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่มี skill heal ไม่มีอะไรก็จริง แต่ว่าต้นเกมเนี่ยมันมี skill damage ค่อนข้างจะแรงนะครับ เพราะว่าทุกตัวเนี่ยเป็นสาย damage หมดเลยนะครับ แล้วก็มี support ที่แจกไฟได้อย่างทั่วถึงอย่างคางูยะนะครับ ส่วนตัวที่จะตายเนี่ยก็จะมีพี่เลนเนี่ยเสกโล่ป้องกันได้1ครั้ง เพราะงั้นเนี่ย โอกาสที่จะฆ่าแล้วเกือบตายได้เนี่ยก็มีครั้งหนึ่งพอดี เพราะว่า damage แรงๆอีกฝ่ายเนี่ยจะมีแค่คิโดตัวเดียวนะครับ ซึ่งแปลว่า ความสามารถพี่เลนก็จะกันได้พอดีนะครับ ที่จะทำให้เล่นต่อไปได้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ replay ว่า ความเป็นจริงแล้วมันเป็นยังไง นะครับ เป็นอย่างที่เราวิเคราะห์ไว้หรือเปล่า หรือจะมีการพลิกแพลงอะไรยังไงนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานในการวิเคราะห์ทีมต่อไป ให้ได้นะฮะ เดี๋ยวเราสักครู่หนึ่งนะครับผม ช็อตนี้น่าติดตามมาก ของเราจะทีมฝั่งพ่องูเนาะอ่ะจัดไปนะครับ มาถึงเป็นยังไง นี่ไง ดู turn น้องหมาสวน คาราสุมาก่อนจริงด้วย อุ้ยน้องหมามาได้ก่อนอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยคาราสุ damage มันแรง อ๋อแต่ไม่เกิดยักษ์แดงนะ แล้วก็คางูตามมา คางูจะได้ใช้ skill ต่ออ่ะเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆด้วยอุ้ยแต่น้องหมาคือเกือบตาย เห็นปะพี่เลนเสกโล่ให้ จริงๆด้วยนะครับ ไฟพอเฉยเลย ไฟกลับมาพอเฉยเลยนะครับ เพราะว่าโดน damage แน่เลยคางูมันก็เลยมีโอกาสที่จะเพิ่มไฟได้ จัดไป1 skill เห็นปะ ตายไปแล้ว2ตัว เหลือคิโดไว้ตัวหนึ่งใช่ปะ พ่องูทำไง ตูมไปหนึ่งนะครับ ตายเรียบร้อย damage มันจัดอยู่แล้ว เพราะว่าพ่องูมันมี Phoenix ด้วย อุ้ยแต่คิโดก็เอาเรื่องอยู่นะ แต่คิโดตอนนี้คือไม่มีโล่แล้วนะ แล้วคาราสุมันก็ใส่ damage ใส่แบบ มี2ตัวอย่างเงี้ย damage มันแจกเยอะนะ โอ้โหพี่เลนก็เอาแรงอยู่นะพ่องู ตูม 9,400 นะครับ น้องหมา เก็บไหม ตุ๊บตุ๊บเรียบร้อยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นอย่างที่เราคิดค่อนข้างเยอะอยู่นะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าเห็นปะ อย่างแรกเลยก็คือ พี่เลนมี skill การตายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า damage อีกฝ่ายแรงๆมี1ตัวนะครับ แล้วก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าอะไรอะ ใช้ skill เยอะ เสียอย่างเดียวตรงที่ว่าพ่องูไม่ได้ใช้เสกงูนะ <laughs> แล้วค่างูมันก็จะมา turn ที่3พอดีทำให้แบบ ไฟของเราใช้ได้ต่อแถมโชคดีตรงที่ว่าเวลาโดนตีเนี่ยน้องค่างูมันเพิ่มลูกไฟได้ด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่เหนือความคาดหมายนิดนึง แต่ก็ดีนะครับ สุดท้าย ก็ดี ไปเดี๋ยวเราไปดูทีมต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ทีมนี้นะครับ อันดับแรกเลย ในโหมดนี้ยามากาเสะไม่ได้เก่งมากนะฮะอยู่ในขั้นระดับประมาณ7เต็ม10นะครับ ตัวจะเก่งจริงเนี่ยคือคุโรมุโจในฝั่งขวานะ ซึ่ง damage ก็แรงแถมเป็นตาเดียวด้วย นะครับ แต่ว่าตาเดียว damage ต้นมันยังไม่แรงมาก ฝั่งนี้ที่โหดๆเลยจะเป็นไคนินแล้วก็คิโด เป็นทีมที่ค่อนข้างจะยื้อได้ดี โอ้มีตัวฮิลด้วยนะครับ ฝั่งนี้ยามากาเสะจะสามารถฆ่าได้หรือเปล่าอุ้ยแต่ว่ายามากาเสะมันเป็นมิตามานีนะแต่ถามว่าแรงไหมมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นอะ แถมคุรุโมโจเป็น skill หมู่ อีกฝ่ายก็มีจีโซถึง2ตัวนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะคิโดใส่หมาไฟเหรอ อุ้ยอันนี้น่าสนใจ น่าสนใจละ แถมมีฮิโอริโบด้วยกับน้องนกคู่ รอบนี้นี่ยากเลยจริงๆนะ damage จะมีตัวนี้เป็น damage หมู่ดำใช่ไหม ไฟจะพอหรือเปล่า ไฟมันจะพอเอ้ยไฟพอไฟพอต้นเกมไฟพอ อันนี้ก็มี heal มีคางู skill 1 2อุ้ย skill ฝั่งนี้มันพออยู่แล้วอะ skill ฝั่งซ้ายมันเลี้ยงได้ตลอดเลยอะ เพราะว่าไคนินก็ใช้ skill 0จูสุก็ใช้ skill แค่2ไฟ จะเหลือแค่คิโดกับน้องฮิวนี่แหละ คือมันจะทำให้น้องฮิวกับคิโดเนี่ยใช้ skill แล้วก็เลี้ยงไฟ เอ้ยเลี้ยงเลือดได้ตลอดเลย โอ้ยผมชักไม่แน่ใจแล้วแต่ฝั่งขวามีฮิโยริโบนะเนี่ย ผมจะไปลุ้นฝั่งไหนดีอะ แต่ไม่มีชุบอะถ้าตายแล้วก็ตายเลยนะเนี่ย เอาจริง คิโดอะตายแล้วตายเลยเลยนะ แต่ฝั่งเนี้ยก็มีฮิวแค่ตัวเดียว เครียดเลยนะเนี่ย ค่อนข้างจะเครียดนะฮะ ลงฝั่งไหนดี คือใจผมเนี่ย ใจผมอะอยากลงฝั่งซ้ายแล้ว เพราะว่าฝั่งซ้ายเนี่ย ภาษีของทีมเนี่ยมันค่อนข้างครบเครื่องกว่า มี skill heal ค่อนข้างแรงนะครับ มี damage ค่อนข้างหนัก มีไฟ นะครับ ส่วนตัว damage รองก็เป็นตัวที่ late game นะครับ น่าจะรีไฟใช้ได้เรื่อยๆ มี heal มี damage นะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ย เรื่องไฟค่อนข้างโอเคอยู่ damage ค่อนข้างจะจัด แต่ว่าทีมยังไม่สมบูรณ์เท่าทีมซ้าย แต่ว่า damage เรื่อง damage อะไรเงี้ยค่อนข้างจะจัดกว่านะฮะในมุมมองผม แต่ว่ามันก็มาแก้ด้วยน้องนกฮูกเอาไว้กันตายกับตัว heal ที่ heal ได้เรื่อยและชุบได้อีกนะครับ ยากนะครับ ยากจริงๆ คีโดเป็นหมาไฟด้วย โดนตีหมูทีก็สามารถสวนได้เลย อันนี้แหละที่เป็นปัญหา เอายังไงดีนะเนี่ย สงสัยเราต้องเสี่ยงดวงกันแล้วแหละทุกคน ผมว่ามันต้องเสี่ยงดวงในดูเลือดกัน 13,000 ใช่ไหม ก็มีโอกาสจะฆ่าได้เลย อันนี้ก็เลือดเยอะอยู่นะ ถ้ามันอาจจะฮิวหรือเลี้ยงได้เรื่อยๆ ซีซีก็ไม่มีด้วยอ่ะ แต่ว่า อุ้ย มี ชิชิโอ แต่ชิชิโอมันก็ลุ้นดวงอีกอยู่ดี เอาไงดี เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมไปเสี่ยงดวงเลยละกันนะครับ ผมจะขอดูรอบที่ผ่านมาก่อน ฝั่งนี้ชนะ ฝั่งนี้ อุ้ย ฝั่งนี้ชนะ ผมว่าต้องรอบเนี้ย ผมต้องเอาฝั่งคุโรมุโจแล้วแหละ ผมจะเชื่อมั่นในคุโรมุโจว่ามันจะแบกได้นะครับ ผมต้องเชื่อมัน โอ้โห เอ็กต้าด้วยนะครับ โอ้โห มีเจ โอ้โห ทายผิดไม่ได้นะเนี่ยรอบเนี้ย เพราะว่าของมันดีทุกคน คิดยากเลย ต้องใช้คำว่าลุ้นแล้วกันนะ รอบเนี้ย ผมเอาฝั่งขวาแล้วกันนะครับ ลุ้นกันแล้วกัน ผมก็ไม่มั่นใจมาก ภาษีมันแบบว่าสูสีกันมากเลย2ทีมนี้นะครับ อ่ะ ลงไปแล้วนะ ฝั่งนี้ฝั่งขวานะครับ ใครจะลงยังไงก็แล้วแต่จะคำนวณเลยแล้วกัน ซึ่งรอบนี้ผมไม่กล้าการันตีมันสูสีกันมากนะครับ เลือกภาษีทีมกับเขาเรียกว่าการเดินเกมมันเดินได้ทั้งคู่นะครับ ฝั่งนี้ skill แรงก็คือ skill หมู่ก็คือของคุโรมุโจ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็มี skill heal หมู่ที่แรงเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันจะทดแทนกันได้หรือเปล่า แต่ว่าถ้าคุโรมุโจได้ปาดเนี่ย ไอ้ไคนินมันก็มีโอกาสตายได้เลย แต่ว่ามันก็มีจีโซทั้ง2อันคอย save แถมคิโดมันคอยแบบมีหมาไฟคอยสวนอีกอะแล้วก็ตีลดลูกไฟด้วย นั่นแหละปัญหาเลยนะครับ แต่ว่าเราเลือกไปแล้วนะครับ คอยดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผลเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันพนันครั้งหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ